กัมพูชากำลังอยู่ระหว่างการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันมหกรรมกีฬาแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ และในการจัดวิ่งแข่งขัน 5,000 เมตร ปรากฏว่ามีนักวิ่งของกัมพูชาที่คว้าหัวใจของประชาชนในประเทศไปได้ค่ะ และกลายเป็นคลิปที่ไวรัลกันทั่วประเทศ ติดตามใน Asean Connect กับคุณทิวลิป นาคสมภพเราค่ะ
ASEAN Connect วันนี้นะคะจะพาไปที่ประเทศกัมพูชาค่ะ ไปทำความรู้จักกับขวัญใจคนใหม่นะคะของประเทศกัมพูชา จากการแข่งขันมหกรรมกีฬาซีเกมส์ครั้งนี้ที่กัมพูชากำลังเป็นเจ้าภาพค่ะ เธอคนนี้นะคะมีชื่อว่าโบซัมนางค่ะ เป็นนักวิ่งวัย 20 ปีนะคะ แล้วก็กลายเป็นกระแสในโซเชียลมีเดียในกัมพูชานะคะ แล้วก็ดังออกมาถึงนอกประเทศด้วย จากการแข่งขันวิ่ง 5,000 เมตรค่ะ เพราะว่าวันนั้นเป็นวันที่ฝนตกหนักนะคะ และเธอไม่ใช่ผู้ชนะนะคะคุณผู้ชม เธอวิ่งเข้าเส้นชัยเป็นคนสุดท้าย แต่ว่าความมุ่งมั่นของเธอในการวิ่งฝ่าฝน แม้ว่ารู้ว่าตัวเองอย่างไรก็ไม่ชนะเนี่ยทำให้ได้ใจหลาย ๆ คนไปเรียบร้อยค่ะ การแข่งขันซีเกมส์ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ 12 แล้วนะคะ จะมีจนถึงวันที่ 17 พฤษภาคมนี้ค่ะ ส่วนนักวิ่งคนที่ว่านี้นะคะ แม้ว่าเธอจะเข้าเส้นชัยเป็นคนสุดท้ายเนี่ย แต่ว่าความที่มุ่งมั่นจะวิ่งให้จบทั้งน้ำตาท่ามกลางฝนที่ตกหนัก ก็เลยกลายเป็นสิ่งที่จับใจผู้คนที่ได้ดูคลิป แม้แต่นายกรัฐมนตรีฮุนเซนก็มีการปรบมือให้อย่างชมเชยค่ะ
ចាបងនៅថ្ងៃដែលខ្ញុំប្រកួតនឹងហើយទាំងដឹងថាលទ្ធផលខ្លួនឯងចាញ់ហើយហើយមេឃភ្លៀងខ្លាំងអីខ្លាំងយើងទាំងដែលយើងមានសិទ្ធិអាចបោះបង់ពាក់កណ្ដាលទីបានតែយើងអត់បោះបង់ដោយសារទីមួយខ្ញុំមានភារកិច្ចតំណាងជាតិប្រទេសកម្ពុជាទោះយើងមានសិទ្ធិបោះបង់ដែរក៏ខ្ញុំអត់បោះបង់ដែរដោយសារអីដើម្បីប្រទេសជាតិចាហើយទី2ដើម្បីអ្នកគាំទ្រខ្ញុំទាំងជនជាតិកម្ពុជានិងជនជាតិបរទេសគាត់គាំទ្រតែដៃស្រែកហូទោះដឹងថាខ្ញុំចាញ់ក៏ដោយក៏គាត់នៅតែហូគាំទ្រអញ្ចឹងដោយសារតែកម្លាំងចិត្តនឹងមួយទៅជំរុញឲ្យខ្ញុំអត់បោះបង់នៅការប្រកួតនឹងបងសម្រេចចិត្តថារត់ដល់ទីទោះមេឃភ្លៀងមិនក៏ដោយក៏អត់ជាឧបសគ្គខ្ញុំដែរដើម្បីពួកគាត់បងអរគុណ។
การแข่งวิ่งที่กำลังไวรัลนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่กองเชียร์ของเธอได้เห็นความมุ่งมั่นของนักกีฬาคนนี้นะคะ แต่ว่าเป็นครั้งล่าสุดค่ะที่เป็นการแข่งขันรายการนานาชาติ ที่ทำให้คนมากมายได้เห็นความพยายามของเธอ เธอบอกว่าเมื่อตอนที่เริ่มฝึกวิ่งใหม่ๆนะคะ ที่โรงเรียนมัธยมนอกกรุงพนมเปญสถานที่ฝึกนั้นทรหดมากสำหรับเธอ เธอบอกว่าขาดแคลนทุกๆอย่างที่จะช่วยในการฝึกฝนนะคะ ตอนนั้นเธอมีรองเท้าวิ่งเพียงคู่เดียว แทบไม่มีเสื้อกีฬา และก็ต้องฝึกวิ่งกับพื้นคอนกรีตทั่วไป หรือบางทีก็เป็นพื้นดิน ไม่ใช่ลู่วิ่งแบบในสนาม โบซัมนางเข้าร่วมทีมชาติเมื่อปี 2016 ค่ะ และเริ่มได้รับการสนับสนุนเรื่อยมาจนได้ร่วมทีมชาติเมื่อปี 2021 เธอใช้เวลาส่วนใหญ่ในปี 2022 ไปกับการฝึกในประเทศจีนนะคะ เพื่อเตรียมตัวสำหรับการแข่งขันซีเกมส์ปีนี้ค่ะ แต่จริงๆแล้วเธอเองก็มีปัญหาสุขภาพด้วยนะคะ โบมีภาวะโลหิตจางค่ะ และในวันที่ลงแข่งที่กลายเป็นคลิปวิดีโอไวรัลนะคะ เป็นวันที่เธอรู้สึกอาการไม่ค่อยดีค่ะ ครูฝึกก็แนะนำว่าเธอควรงดลงแข่ง แต่สำหรับโบแล้วเธอบอกว่าเธอต้องทำเพื่อประเทศ และการแข่งวันนั้นนะคะ นักวิ่งจากเวียดนามเข้าเส้นชัยเป็นอันดับแรก ขณะที่โบเข้าเส้นชัย 6 นาทีต่อมา เป็นคนสุดท้าย รวมเวลาวิ่ง 22 นาที 54 วินาทีค่ะ
ទោះដឹងជាលទ្ធផលចាញ់ក៏ដោយ គឺខ្ញុំខំប្រឹងឲ្យដល់ទី ដោយសារខ្ញុំចង់លើកនិងផ្ដល់កម្លាំងចិត្តបង្ហាញទៅពួកគាត់ថា ទោះយើងនៅក្នុងឆាកជីវិត ទោះយើងធ្វើអ្វីមួយយឺតឬលឿនក៏ដោយ វាគង់នឹងសម្រេចនឹងគោនឹងដល់គោលដៅដូចគ្នា។ អញ្ចឹងយើងកុំបោះបង់ យើងត្រូវតស៊ូខំប្រឹង។ ពេលខ្ញុំរត់មកដល់ទី ខ្ញុំក៏មានអារម្មណ៍ថាតូចចិត្តនឹងខ្លួនឯងតិចតួចដែរ ដោយសារយើងបានយកជ័យលាភីជូនជាតិនិងអ្នកគាំទ្ររបស់យើង ប៉ុន្តែក៏ខ្ញុំសប្បាយចិត្តដែរ ដែលឃើញពួកគាត់ដឹងលទ្ធផលថាខ្ញុំចាញ់ក៏ដោយ ក៏ពួកគាត់នៅគាំទ្រខ្ញុំ លើកទឹកចិត្តខ្ញុំ ហើយសូម្បីតែវីដេអូហ្នឹងខ្ញុំក៏ខ្ញុំអត់ដឹងថាផ្ទុះដែរ។ <laughs> ខ្ញុំអរគុណពួកគាត់មែនទែនសម្រាប់ការគាំទ្រទាំងអ្នកទស្សនាផ្ទាល់និងអ្នកតាមសង្គម Facebook និងចាបង ប្រហែលថ្ងៃដែលផ្ទុះវីដេអូហ្នឹង គឺមានអ្នកគាំទ្រ ហើយអាចថាតារាក៏ដែលផ្ទុះខ្លាំងក៏បានដែរបង ព្រោះអីសូម្បីតែពេលខ្ញុំទៅញ៉ាំអីឬក៏ចេញក្រៅ គឺមានអ្នកគាំមានអ្នកសុំថតនិងមានអ្នកស្គាល់ច្រើនបងចា។
หลังจากการแข่งขันวันนั้นค่ะ โบก็ได้รับการสนับสนุนมากมายจากหลายภาคส่วนนะคะ เป็นเงินรางวัลรวมทั้งจากนายกรัฐมนตรีด้วยที่ให้เธอมา 10,000 ดอลลาร์ บอกว่าเป็นขวัญกำลังใจให้กับความมุมานะบากบั่นค่ะ โบบอกว่าจะใช้เงินที่ได้มาในการจุนเจือครอบครัว ช่วยจ่ายหนี้ให้แม่และเป็นทุนการศึกษาให้ตัวเองนะคะ เธอวางแผนที่จะเข้ามหาวิทยาลัยปีนี้ค่ะ เรียนด้านไอทีและกฎหมาย ในขณะที่ยังคงวิ่งแข่งต่อไป และตอนนี้ก็มีบางโรงเรียนที่เสนอทุนการศึกษาให้แล้วด้วยนะคะ โบบอกว่าเป้าหมายต่อไปก็คือเอเชียนเกมส์ค่ะ
ប្រកួតលើកនេះគឺជាបទពិសោធន៍ចា តែទៅថ្ងៃមុខមានព្រឹត្តិការណ៍នៅប្រទេសថៃឬក៏ប្រទេសផ្សេងផ្សេងទៀត ខ្ញុំនឹងខំប្រឹងដើម្បីប្រទេសជាតិនិងប្រជាជនដែលនិងអ្នកគាំទ្រខ្ញុំចាបង។
เชื่อว่าจะต้องได้เห็นเธอร่วมแข่งขันในมหกรรมกีฬานานาชาติอีกแน่นอนนะคะ และถ้าประเทศไทยเป็นเจ้าภาพการจัดแข่งขันกีฬากรีฑาก็คงจะได้เห็นเธอเช่นกันค่ะ และนั่นคือทั้งหมดใน Asean Connect วันนี้ค่ะ